นี่ก็จะเป็นดันที่มีชื่อว่า Void Wastes นะครับหรือดัน 2 ดาวอันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาทำไกด์ให้ทุกคนนะครับมาอยู่ในห้องบอสเลยก็ได้นะครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องดูระหว่างทางนะเพราะว่าระหว่างทางทุกอย่างนะครับมันจะเหมือนดัน tier 1หมดเลยนะครับก็คือดัน Wasteland นะครับไอตัว Void Wastes เนี่ยมันก็จะมาน่าปวดหัวตรงข้างในบอสอย่างเดียวนะครับแต่ผมเชื่อนะครับว่าบอสอาจจะไม่ยากเท่ากับ Cursed Wasteland tier 1แน่นอนครับอาจจะง่ายกว่าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าเราจะต้องเล่น mechanic ยังไงนะครับป่ะเดี๋ยวผมพาไปดูกันครับทุกคน ก็เข้ามาในห้องบอสนะครับทุกคนก็จะเห็นที่ผม mark ไว้ไหมครับเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เลข6นะครับถ้าสมมติเหมือนเราลงปาร์ตี้6อย่างเงี้ยเราก็จะต้องแบ่งยืนกันจุดละ2ก็คือ1 2ก็มี2คน3 4ก็มี2คน5 6ก็มี2คนก็คือเราจะต้องมารับเส้นสีม่วงนะครับที่ออกมาจากเสาข้างหลังเห็นไหมพอเรายืนรับเส้นนะครับเราก็จะมี stack ขึ้นอยู่บนหัวเห็นไหมครับ stack พวกนี้อย่าให้มันครบ30 stack นะครับก็ถ้าครบ30 stack เราก็จะตายเลยนะครับเราจะต้องยืนรับผัดกับเพื่อนนะครับถ้าเกิน20 stack อย่างเงี้ยก็ให้เพื่อนอีกคนมารับนะครับแล้วก็อย่าให้เส้นเข้าตัวบอสนะครับตัวบอสเองก็จะมี stack ด้วยนะครับถ้าบอสครบ30 stack เมื่อไหร่เราก็จะตายกันทั้งตี้เหมือนกันนะครับก็จะต้องผัดกันรับ stack กันไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วิธีการยืนส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะเอาตัว melee นะครับคู่กับตัว range เนาะซึ่งตัว melee ก็จะยืนชิดบอสเลยนะครับส่วนตัว range ก็จะยืนอยู่ข้างหลัง melee เนี่ยก็สลับกันไปสลับกันมานะครับแต่ถ้าสมมติเหมือนเราลงแล้วตี้มันมี range เยอะหรือตี้มี melee เยอะก็ต้องวิ่งสลับกันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าปาร์ตี้ใครจะมีตัวอาวุธอะไรบ้างนะครับก็ลองเล่นๆกันดูนะครับแล้วก็สมมตินะครับถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆนะครับตัว range นะครับตัวที่ยืนอยู่ไกลที่สุดนะครับบอสมันก็จะเสกวงสีแดงนะครับหรือบนหัวเรา มันจะมีลูกกลมๆสีแดงๆนะครับก็แนะนำนะครับให้ตัว range นะครับเอาลูกกลมๆสีแดงนี้ไปทิ้งไกลๆหน่อยนะครับไปทิ้งระหว่างเสา2เสาตรงกลางเลยก็ได้นะครับพอเอาไปทิ้งปุ๊บพอสมมติเหมือนวงแดงมันหายไปบนหัวแล้วให้เรารีบวิ่งกลับมานะครับมันก็คือวง black hole นะครับมันก็จะดูดเราไปเรื่อยๆนะครับถ้าเราไม่รีบวิ่งกลับมานะครับมันก็จะโดน damage ด้วยนะครับเอาไปทิ้งไกลๆเพื่อนด้วยนะครับอย่าทิ้งกลางดงเพื่อนนะครับแล้วบอสมันก็จะเสกวงสีเหลืองใต้ตีนด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องหลบด้วยนะครับมันโดน damage DoT ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะมาดู mechanic หลักของมันนะครับ mechanic หลักนะครับบอสมันก็จะเสกดวงตาสีเหลืองนะครับขึ้นมาบนหัวตัว melee นะครับหรือตัวที่ยืนที่ใกล้ที่สุดระหว่างตัวบอสนะครับและเสาข้างหลังนะครับมันก็จะมี เหมือนลูกกลมๆนะครับสีเหลืองๆอยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมครับก็วิธีเล่น mechanic นะครับใครที่โดนดวงตานะครับเราก็จะต้องมายืนอยู่ตรงเสาข้างหลังนะครับแล้วก็ให้บอสนะครับมันพ่นอ้วกสีเหลืองๆนะครับใส่เสาที่มีดวงตาสีเหลืองนะครับมันก็จะทำให้เราไม่โดน damage ตอนสุดท้ายนะครับแล้วก็หลบพ่นด้วยนะครับเพราะว่ามันแรงมากเลยนะครับนี่ก็จะเห็นไหมตามคลิปเลยนะครับก็จะประมาณนี้แล้วก็เวลามันจะพ่นนะครับนี่มันก็จะใช้แอนิเมชันอันนี้นะครับแล้วก็ให้เริ่มเดินได้เลยนะครับแล้วก็เสาทั้งหมดมันจะมีแค่2เสานะครับก็เดินให้มันพ่นทั้งหมด2เสาเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น
กินแค่สองอันพอ มันมีแค่สองอันแล้ว
mechanic หลักของมันนะครับแล้วก็มันจะมีอีก mechanic หนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นอีก mechanic หนึ่งนะครับ เวลาเราโดนลูกแก้วสีเหลืองนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับวิ่งมารวมกัน แล้วก็ให้แท้งนะครับ ใช้ skill ประสาทเพื่อลด damage ของ skill นี้นะครับ มันเป็นเหมือน phase เช็คเลือดอะครับ ถ้าใครเลือดน้อยเลือดแบบไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ย ก็มีสิทธิ์อาจจะตายได้นะครับสำหรับ skill นี้นะครับ ก็วิ่งเข้ามาให้แท้งกด buff ประสาทให้นะครับ ก็จะรอดนะครับสำหรับ skill นี้นะครับ
แล้ว
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ mechanic บอสทั้งหมดนะครับ และทีนี้ก็พอบอสเลือดลงประมาณ 30 เปอร์หรือ 40 เปอร์นี่แหละ มันก็จะมีพ่น 2 ครั้งนะครับ ก็คือไอ้พ่นดวงตาสีเหลืองอ่ะ2ครั้งนะครับ อันนี้ก็ไปเล่นกันดูนะครับ พอเลือดบอสเหลือน้อยนะครับอ่ะปะเดี๋ยวผมจะให้ดู full gameplay ทั้งหมดนะครับที่ผมเล่นนะครับปะเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่า
เหมือนกันไง
อ่ะ
ไปยัง
เอาเลย
ของมึงอยู่ไหนเกม
สองไง
ปิดที่ดีเข้าไปที่ดิน
พี่เจสิงห์วง
เวลามันสะบัดทีนึงก็เข้าไปปิดเลย
ต้องมานั่งเตือนตัวเองว่าบล็อกอ่ะ ใช้อ่า
อ่ะเห็นปะมีแค่2อันเห็นปะ
อ่าโอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
ทิ้งแค่2อันพอต้องทิ้งเยอะ มันมีแค่2อันละ
อย่าเร็วเกินนะเดี๋ยว
บอกนะ
เกมจะตายอ่ะมึงปล่อยหน่อยดิ
เกมวง อันนี้น่าจะ2รอบปะถึงปะไม่ถึงปะ ต้อง30 เปอร์ปะ2รอบ
30เปอร์ใช่
อันนี้เดี๋ยวมีประสาทนะถ้าจำไม่ผิด เกมกลับที่
ขอบคุณแล้วกัน
อ้าวไม่กูนะ
สองคนเนี่ย
เนี่ยประสาทกดประสาท
เดี๋ยวละ
เออ ระวังระวังระวังเส้นระวังเส้นมึงอ่ะ กูเองเดี๋ยวกูเอง
อืม
โอเคแค่นี้แหละ
เปิดไปน่ะ
เปิดไปเลย
เปิดไปเลย